ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมด เมื่อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกสิบสี่ครับ วันพฤหัสครับ ผมก็ได้ติดตามพ.เจริญพัฒนา สองพันยี่สิบของเฮียตุ้ยมีอีกแล้วครับ ไปติดตามชมเลยครับ ครับมื่อนี้ครับเกี่ยวเขาท่ามกลางบรรยากาศสุดยอดเลยครับ แดดกับว่าจัดปานใดครับแต่ว่าไอ้ ขี้ฟ้าก็มีพอคึมๆนี่แหละครับ ครับไปชมต่อ มื่อนี้มาเกี่ยวเขาหัวหน้าชัย ครับมาชมรถเกี่ยวเขาพ.เจริญพัฒนา ต่อครับ กำลังเกี่ยวเขาหัวหน้าชัยอยู่ครับผู้คนหน้าหลายครับ ข้าวเจ้าซีเก้าครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอีสานบ้านแมดเด้อครับ ก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ เรื่องรายได้ก็สิบ่พอได้รวยย่องงอนดอกครับซ่องบ่ดังปานใด คันซ่องดังๆคือเขาวงตับโอ้ยครับ ก้อนค่ำก็เป็นคนใหม่เลยแล้วครับคันซ่องดังคือเขา ตอนนี้ก้อนค่ำกับบ่ดังครับกับไป ไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆครับบ่ฟ้าวบ่ฟังบ่ใจฮ้อนครับ ครับจะเริ่มเด้อครับผู้ใดติดต่อรถเกี่ยวเขารถตีดินปั้นดิน พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ มีให้บริการเมิดครับ ไปตีฮอดมองไปฮอดไปถึงทีครับ ราคาเป็นกันเองครับคุยกันได้ครับ ครับเดี๋ยวอีก ผมสิพาไปเบิ้งเพิ่นเอาของขึ้นรถเด้อครับพี่น้องครับ ไปเลยครับผม ครับสุดท้ายนี่ผมขอจากไปก่อนเด้อครับ คลิปหน้าพบกันไหม สวัสดีครับผม